เอาละครับผมก็วิธีสั่งแอร์เคลื่อนที่ไม่ให้ถูกโกงนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าท่านผู้ชมสั่งผ่านพวก Lazada หรืออะไรประมาณนี้ครับ Lazada Shopee หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือว่าในเว็บนะ ถ้าเกิดสั่งแบบเก็บตังค์ปลายทางนะครับ ผมแนะนำว่าให้เราดูสินค้าก่อนจ่ายตังค์นะไม่ต้องแกะก็ได้ แต่ว่าสินค้าของเราอ่ะก็คือมันจะเป็นรูปสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ ก็คือความสูงจากพื้นขึ้นมาก็ประมาณ 1 เมตร แล้วก็ความกว้างก็จะไม่กว้างมากนะครับ แต่ว่าน้ำหนักของแอร์เคลื่อนที่นะครับ มันจะอยู่ประมาณเกือบ 20 กิโลนะ เราลองยกดูก่อนก็ได้นะครับ ก่อนที่จะจ่ายตังค์นะครับผม เผื่อท่านไหนแบบสั่งมาแล้วแบบมาเก็บปลายทางอย่างนี้ใช่ไหมครับ เผื่อเราดูแล้วแบบมันไม่ใช่แอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ย เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วก็ให้เขาทำการคืนไปเลยนะ จากขนส่งที่เขามาส่งนะครับ แนะนำว่าแบบนี้จะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าซื้อมาแล้วแบบมองดูแล้วก่อนที่จะจ่ายตังค์อ่ะ มองดูแล้วแบบลองจับยกดูแล้วมันหนักอย่างเงี้ยเราก็ค่อยจ่ายตังค์ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจ่ายตังค์ไปแล้วแกะออกมาแล้วไม่ใช่แอร์เราก็ถ่ายคลิปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยไปขอคืนเงินนะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่แบบไปเจอในเว็บที่แบบราคาถูกๆนะครับ ก็คือมันเคยมีเมื่อก่อนนานมาแล้วปีไหนไม่รู้ครับ ก็คือมันมีแอร์เคลื่อนที่ 6,000 BTU ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ ผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นของปลอมหรือเปล่าหรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าแบบมันจะเป็นตัวโกงขึ้นมาหรือเปล่า ผมก็ลองเพิ่มเข้ามาไว้นะครับ ผมก็ทักไปสอบถามเขาเขาก็ไม่ตอบไม่อะไรเลยนะครับ สักพักหนึ่งเพจตรงนั้นก็หายไปนะ มันก็คือมันอยู่ใน Lazada แหละ ก็คือร้านของเขาอยู่ดีๆก็หายไปซะงั้นเลย ไอ้ตัวราคานั้นก็หายไปนะครับ ราคา 2,000 กว่าบาท คือมันถูกเกินไปไง มันไม่ใช่นะครับผม แอร์เคลื่อนที่ที่แอร์เคลื่อนที่อ่ะมันต้องแบบราคาเยอะกว่านั้นแน่นอน สำหรับใครที่แบบซื้อผ่านเพจนะ หรือใน Facebook อะไรพวกเนี้ย ทางที่ดีนะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้แนะนำให้เป็นแบบ นัดรับจะดีสุดครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากลองเสี่ยงแบบอยู่ไกลอย่างเงี้ยแบบเห็นราคามันถูกลองเสี่ยงก็ลองไปดูนะครับ ว่าเราต้องใช้ยังไงบ้างนะ ก็คือหนึ่งเลยอาจจะต้องเอาแบบเลขที่บัญชีของเขา หรือเลขบัตรประชาชนของเขาอะไรประมาณเนี้ยลองไป search ใน Google ก่อนนะครับ ว่ามันแบบโกงเราหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ ลองไป search กันดูก่อนนะครับ เลขบัญชีก่อนที่เราจะโอนไปนะ ส่วนมากแบบอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยแบบ มันไม่ค่อยมีปลายทางหรอกครับ มือสองนะ ส่วนมากนะ ถ้าเกิดอยู่ในเพจนะ มันก็โกงกันเยอะมาก ก็แนะนำอย่างที่ดีที่สุดก็คือนัดรับ ถ้าเกิดนัดรับไม่ได้ เก็บปลายทาง ถ้าเกิดเก็บปลายทางไม่ได้อีก เราก็ต้องเสี่ยงเข้าไปอีกแล้วโอนตังไปก่อนอย่างนี้ใช่ไหม เราก็ต้องแบบเอาเลขบัตรประชาชน เอาเลข บัญชีของเขาไปเช็คใน Google นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ ก็เช็คเข้าไปว่าแบบมันติดแบ็คลิสต์ติด การโกงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ มันน่าจะเช็คได้อยู่นะครับ ผมเคยเห็นเขาเช็คกันอยู่นะ ถ้าเกิดแบบเด้งขึ้นมานะมันก็มีของมันเอง ก็คือเห็นมันโกงกันเยอะมากอยู่ในเพจอะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใคร อยากซื้อผมก็แนะนำว่าในเว็บแบบนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็เรามาดูรีวิวอะเห็นป่ะมันก็แบบมีดาวให้มีขายสินค้าไปเยอะแบบเนี้ย โอกาสโกงจะน้อยมาก ถ้าเกิดไม่อยากโดนโกงเลย ก็แนะนำว่าให้ไปซื้อตามห้างครับผมไปซื้อตามห้างก็ไปซื้อได้เลยจะเอาเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ลองไปเลือกดูครับ แต่ว่าราคามันก็อาจจะแอบแรงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในพวกนี้ราคามันก็จะถูกไงครับ แต่ว่าความเสี่ยงในตัวนี้ที่ผมเห็นเขาขายมาใช่ไหมครับก็คือเขาขายมาเยอะมาก อันนี้ไม่ค่อยน่าจะเสี่ยงเท่าไหร่ น่าจะส่งจริง น่าจะเป็นแอร์จริงนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะ แอร์ตัวนี้ก็มันเขียนบอกว่า 9,000 BTU แต่ไม่รู้ว่ามัน 9,000 จริงหรือเปล่า ราคา 4,200 คือแบบถูกมากเลยนะ เขียนว่า 9,000 BTU มันมีอะไรให้อีกหรือเปล่า ข้อมูลไม่มีเลย ไม่มีข้อมูลให้ก็เขียนว่า 9,000 ก็บางคนซื้อมาบอกว่าได้ 5,000 BTU ก็มีนะครับเนี่ย <laughs> งงกันเลยทีเดียว โอเคครับ มันก็จะประมาณนี้วิธีสั่งซื้อแอร์ไม่ให้โดนโกงนะ ลองไปทำตามดูนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้แอร์นะครับ ก็ไปหาซื้อเองเลยครับผม ผมแค่มาแนะนำผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากแอร์ทุกยี่ห้อทุกแบรนด์แล้วกันนะครับผม ถ้าเกิดผมจะซื้อนะ ผมก็จะซื้อเป็นแอร์ที่แบบ ราคาถูกที่สุดครับผม <laughs> ส่วนตัวจะหาซื้อในยี่ห้อไหนไม่เกี่ยงครับ ขอแค่ว่าแบบซื้อมาแล้วมันเย็นแล้วก็แบบมันถูกครับผม <laughs> ซึ่งตอนที่ผมซื้อแอร์ของผมมา ผมก็แบบดูแล้ว แอร์ยี่ห้อนี้มันถูกที่สุดแล้ว ก็เลยแบบซื้อมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ซื้อมาได้ในราคา 4,690 บาทนะครับณตอนนั้น แต่ว่าตอนนี้แบรนด์ของเขาเริ่มดังแล้วราคาแบบแรงมาก ราคาในห้างตอนนี้อยู่ประมาณ 6,000 บาท ราคาที่ผมเจอใน Lazada ถ้าเกิดเป็นตัวของผมเลยประมาณ 6,500 นะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นของผมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนละรุ่น 6,000 BTU เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะอยู่ประมาณ 5,000 5,500 5,200 อะไรประมาณนี้นะ ราคาแอบแรงนิดนึงนะ แต่ว่าช่วงหน้าหนาวก็ลองไปซื้อกันดูครับ หน้าหนาวน่าจะเหลือประมาณ 4,900 มั้ง ถ้าเกิดจำไม่ผิดนะ ช่วงหน้าหนาวที่ผมเคยเจอมา หน้าหนาวหน้าฝนอะไรประมาณนี้นะ ประมาณ 4,900 นะครับ 4,990 ประมาณนี้นะ สำหรับรุ่นที่ผมใช้นั้นเดี๋ยวราคามันก็จะลดลงไปเองนั่นแหละ โอเคครับ ก็จะมาเตือนไว้ประมาณนี้แหละ ลองไปยกกันดูนะ แอร์มันจะหนักมาก โอเคครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ